วันนี้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาขึ้นเขาใหญ่อีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูบรรยากาศนะครับ วันหยุดสามวันนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็บริเวณนะครับด้านในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นะครับ ตอนนี้ก็ขาลงไปนี่ก็จะ ผมขึ้นมาจาก ด่านเนินหอม กำลังจะสู่ลงกลับไปสู่ด่านปากช่องเพื่อกลับบ้านที่ปากช่อง ตรงนี้ก็จะอยู่ในระหว่างกึ่งกลาง ไปที่ทำการนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น นะครับถนนภายในเขตอุทยาน นะครับแต่ด้านหลังก็จะไปน้ำตกเหวสุวัตน้ำตกเหวนรกนะครับ แต่ว่าข้างหน้านี้ก็จะไปคือจะไป ที่ทำการหรือว่าที่ ศูนย์บริการ นะครับนักท่องเที่ยว นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็น ทางลงไปกิโลเมตรที่ยี่สิบหกแล้วก็ลงปากช่องนะเขาเรียกด่านปากช่องฝั่งหมูสีนะครับตอนนี้ก็จะมีนักเที่ยวไปเนื่องจากตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวเขาเรียกว่า ถ้า จะเป็นจุดชมวิวสองของที่ว่าขับรถชมเฉยๆนะครับก็จะจะมีฝนตกแต่ว่าก็จะมี คนที่รักธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะเดินดูตามประมาณนั้นนะครับคือคนที่เขามาเที่ยวแบบเนี้ยคือคนที่รักธรรมชาติจริงๆก็จะมาจอดรถแล้วก็จะแวะกันแบบนั้นนะครับเนาะนะครับแวะจุดถ่ายรูปเซลฟี่กันแบบนี้แต่อย่างนักข่าวบ้านนอกบ้านอยู่ปากช่องนะครับคือเขาใหญ่ก็เป็นบ้าน ตัวเองนะครับมันก็เลยค่อนข้างจะมาบ่อยแล้วก็จะ ค่อนข้างจะชินกับ ชินตากับ ช้าง กับ เก้งกวางอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ชินกับรถที่ว่าเดินทางสัญจรไปมาบนบนนี้นะครับก็ นะครับวันนี้ก็เก็บบรรยากาศอีกวันหนึ่งนะครับที่ บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อุทยานแห่งแรกนะครับของประเทศไทยนะครับที่ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับนี่ก็นี่ครับ บริเวณทางที่เราจะไปเอ่อ หอ ไอหอไอหนองผักชีแล้วก็อ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับก็เนี่ยเดินทางตลอดทั้งวันนะครับเนื่องจากช่วงอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวนะครับเพราะเนื่องจากว่าจะมีนักท่องเที่ยวเยอะ นะครับช้างเชิงออกมาเราก็สามารถแบบว่า มีเพื่อนดูช้างไปได้นะครับเนี่ยประมาณเนี้ย คือเราจะสามารถ แบบไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเป็นตัวก่อนเนี่ยถ้ามาคันเดียวอย่างเงี้ยก็เจอช้างเจออะไรเราก็จะกลัวนะครับแต่ว่ามีเพื่อนอย่างเงี้ยอย่างน้อยเนี่ย นะครับถ้าเราเจอช้างเนี่ย ไอ้คันหน้าเขาได้เจอก่อนเราเนี่ยเขาก็ต้องส่งสัญญาณมาแหละ นะครับไอ้คันที่รถสวนมาเขาก็จะส่งสัญญาณว่าเปิดไฟวิบวับวิบวับเนี่ยมันก็ทำให้เราได้มีเวลาตั้งหลัก นะครับแต่มาอย่างนี้แล้วก็คือเราก็ ชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สองข้างทางนะครับ อันนี้ทางที่เราจะลงไปอ่าอ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับ วันนี้ก็เลยจะพามาดูบรรยากาศอีกวันหนึ่งกันแล้วกันเพราะเนื่องจากว่านักข่าวบ้านนอก นะครับดูประมาณเนี้ยเห็นไหมครับ ฟินไหมครับดู นะครับ อากาศดีฝนลงหน่อยๆเนี่ย จะเป็นบรรยากาศแต่โชคดีนะเราจะเจอช้างฝูง โขงช้างนะครับไม่ใช่ช้างฝูงช้างนะโขงช้างนะครับเขาจะออกมาหากินที่อ่างเก็บน้ำสายสอนเนี่ย เป็นสิบสิบตัวเลยนะครับ ซึ่งนักข่าวบ้านนอกเคยมาบันทึกภาพไว้ นะครับ แต่วันนี้ดูนะครับ ดูวันนี้ แน่นเอียะเลย ดูนะครับ ดูบรรยากาศที่บริเวณอ่างเก็บน้ำสายสอนวันนี้นะครับ ดูนั่น นี่ฝนตกนะครับ เนี่ย ดูนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะ นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับเนี่ย ดูนะครับ นี่คือบรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มา ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกัน ดูนะครับ คือวันนี้เป็นวันหยุดต่อเนื่องสามวันนะครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์ นะครับ นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศที่บริเวณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไปไหมจอดไหม ดูนะครับ ว้าว โอ้โห สาวงามงะเลยครับ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ย จะแวะมา ถ่ายรูปกันบ่อยอ่ะเดี๋ยววันนี้อ่ะขออนุญาตมา อีกสักรอบแล้วกันเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ